สวัสดีครับพี่น้องมาพอกันแล้วครับเจนนี่โจโชแซ่บ มาจ้ะมา กินก้อยขมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้าเปิดดูมึง เข้าไปจะปีนพี่น้อง เข้าไปจะตีตั้งแต่ ขอคารวะท่านจอมยุทธทุกท่านค่ะจวด มาเด้อ เอิ่นเพื่อ <laughs> เอิ่นเพราะเป็นพิธีซื่อๆแหละพี่น้อง มาบ่ได้ก็สิกินเพื่อดอกจ้า อันนี้ผักรวมมีทั้งสเปนิชทั้ง วอตเกตค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงด้วยจ้ะเด้อ ลำลำด้วยด้วย เฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นค่ะเงินไหลนองทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าป่วยเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยคำใหญ่ๆโลดกินคนเดียว <coughs> บ่มีตับใส่ หาซื้อตับยากๆพี่น้องคันมีตับสิกินจุให้เบิ่งอยู่ <coughs> เห็นเขาเจ้ากินพันสบายนางอยากกินว่าซั่น <coughs> ได้ไปโบกนึงคือจ่วยๆดีใช่ไหมน้องขออีกจักโบกได้บ่นี่ ได้บ่จ้า <laughs> เนาะ ขออนุญาตเชื้อโบกนะพี่น้อง แก้หนาวแก้หนาวเดี๋ยวไปเอามาก่อน เราขาว พ่อเป็นกระใส ขอคารวะท่าน <laughs> จอมยุทธด้วยน้ำจันจอกนี้ นี่หรือเมืองพุทธ เขาตีนมืออีกแล้วพี่น้อง ขอทนาย เขามันยังห่อนอยู่ไงแบบเฮาบริไซแบบคือยังบ้านเฮาทรายใส่โบมใส่โบมใส่หยังอะ อันนี้ทรายข้าวหวด ซิดใส่ติบเขาเลยจ้ะมันก็เลยแบบ เป็นติดมือ
Hi.
ตุ๊กตุนมาแล้ว <laughs> ตุ๊กตุนตื่นแล้วจ้ะ นอนเว้นหัวตื่น <laughs> หนวดก็บ่ได้ตัด มีพี่น้องเพิ่นเม้นว่า ผัวอิหยังมาเฒ่าปานพ่อแท้ว่าซั่น มักผู้เฒ่าจ้ะวาสนาได้แค่นี้ วาสนาของท่านมีแค่นี้จ้ะถามว่าอยากได้คนหล่อเป็นผัวบ่ก็อยากได้อยู่บางทีก็ เอาคนหนุ่มเป็นบ่เป็นผัวว่าบางทีมันก็เมื่อยได้คนหนุ่มพี่น้องมันสีดู ผู้เฒ่าลามกก็มีกันล่ะเนาะบางคนเนาะ ได้อยากได้ผัวหนุ่มบ่อยากได้อยู่แต่มันบ่ได้ แต่บางทีได้ผัวหนุ่มก็เมื่อยเด้พี่น้องเมื่อยตามใจ เมื่อยง้อ เมื่อยเอาใจ ได้ผัวเฒ่าแล้วเขาค่อยเอาใจ <laughs> คนหนุ่มไปหากิน หาแอบแซบเอา อยู่นี่บ่ยากอยากได้หนุ่มๆหล่อๆไปหาแอบแซบในผับในบาร์ว่าจ้ะ ข้อยเฮ็ดบ่อย <laughs> ข้อยเฮ็ดดู คนเฮามันก็อยากได้ผัวหล่อผัวรวยกันทุกคนแหละเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นของท่านไผของท่านมันของท่านเฮาได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ละจ้ะ วาสนาเฮามีแค่นี้ เนื้อคู่ไผมันพี่น้องจ๋า <coughs> เนื้อคู่ของไผของมันเนาะ บางคนมันก็ได้ บางคนเพิ่นยิ่งเพิ่นมีอายุเพิ่นก็ได้เด็กน้อยได้ผัวเด็กน้อยเด้พี่น้อง ได้ผัวหล่อผัวรวยพร้อม อันนั้นคือบุญวาสนาเพิ่นเนาะ ของท่านเพิ่นดี ชาติที่แล้วเพิ่นเฮ็ดบุญไว้หลาย ของข่อยเนี่ยทั้งเฒ่าทั้งบ่รวย <laughs> เงินก็บ่มี แต่อยู่นำกันด้วยความดีจ้ะแกดีกับเจนนี่ ถ้าแกมีแกก็ให้นั่นแหละแต่เพิ่นแกมีส่ำนั้นเฮาก็สิไปเอาหยังนำเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮามีแฮงหาเฮาก็หาเอาเอง เพราะว่าผัวเฮาบ่รวยเด้ถ้าผัวรวยเฮาก็บ่เฮ็ดบ่หาดอกเนาะ อยู่กันมา21ปีนี่จ้ะ21ปี ถ้าแกบ่ดีเจนนี่ก็คือบ่อยู่นำกันฮอด21ปีดอกจ้ะถ้าแกบ่ฮักเฮาแกก็คงหนีไปแตะโดนคือกัน นั่นหมายความว่า เราเข้าใจกันเรารักกัน เราเห็นใจกัน ก็เกิดเป็นความรักความสงสาร ความเข้าอกเข้าใจกันจ้ะ ถ้าสิถิ่มไปหาผู้อื่นก็อีโตนเล่า <laughs> บอกก็ยังเจ้าของงามนะก็จะไปถิ่มหาผู้อื่นได้ ได้ค่ะขั้นสิไปนะแต่ว่าเฮาบ่ไปเพราะว่าเฮาอีโตน ถามว่าเพิ่นสิไปเอาผู้อื่นได้บ่เพิ่นก็เอาได้แต่เพิ่นบ่ไปเพราะว่าเพิ่นฮักเฮา นั่นล่ะมันก็เลยอยู่กันได้จ้ะ ก็เลยได้ผัวเฒ่ามา <laughs> เอาผัวเฒ่ามันค่อยบ่เปลืองตัวพี่น้อง ผัวหนุ่มหลายมัน สี่มื้อสองรอบสามรอบก็บ่ไหวเด้อจ้ะ เมื่อย ออกฮ้อน <laughs> ออกฮ้อนหู มักอยู่ล่ะเรื่องเซ็กอะแต่ว่าคันมันมีดูหลายมันก็บ่ไหวเด้ล่ะพี่น้อง เข้าใจปะ ได้ผัวหนุ่มก็เมื่อยแน่ เมื่อยอย่างหนึ่งเมื่อยใจ <coughs> ได้ผัวหนุ่มผัวรอหนึ่งเมื่อยใจ เมื่อยบ่ฮู้ระแวงว่าผู้ใดสิมาจีบผัวเฮาเพราะผัวเฮาหนุ่มเด้ ออกไปนี่ออกไปเที่ยวข้างนอกมันจักจะไปจีบผู้ใดเนี่ยแม่นบ่ล่ะ มันแฮ่ง ปวดหัว แฮ่งทั้งหนุ่มทั้งหล่อ <coughs> ทั้งรวยแล้วโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยบ่มีสุขดอกจ้ะมีแต่ความทุกข์ สุกอยู่ สุก แค่นิดหน่อยนอกนั้นทุก ถ้าผัวหนุ่มแล้วบ่รอบ่เจ้าชู้ก็โอเคอยู่เขาบ่เจ้าชู้เนาะ แม่นบ่ให้เจ้าชู้ ก็มีคนมามักผัวเฮาคือเก่าคันเฮาผัวเฮาได้ผัวเฮารอผัวเฮาหนุ่มพี่น้อง มันก็ต้องมีคนมามักคือเก่าล่ะ ผู้ชายมันสิทนได้บ่ <coughs> มีคนมามักมีคนเสนอโตให้ ตั้งกับบ่มีผู้ใดทนได้ ต่อให้ฮักเมียปานใดก็นอกใจจ้ะ เขาก็ไปแอบแซบเหมือนกันนั่นแหละคนหล่อคนหน้าตาดีเนาะ เขาไปหาแอบแซบไม่ยิ่งข้างนอกในผับในบาร์คือเฮาเลยนะข่อยนี่คือข่อยนี่เวลาข่อยไปเที่ยวก็ไปแอบแซบข้างนอกเอา อยากกินหล่อๆนุ่มๆข่อยก็เลือกเอา <coughs> ถ้าออกไปเที่ยวแล้วเนี่ย ข่อยสิบ่บ่เฒ่า แล้วข่อยจะเอาคนที่ถูกใจคนบ่ถูกใจต่อให้หนุ่มบ่ถูกใจข่อยก็บ่เอา เพราะหยัง ข่อยออกไปเที่ยวแล้วข่อยมีผัวแล้ว ถ้าข่อยออกไปเที่ยวข่อยจะไปหาแอบแซบน่ะข่อยต้องเอาแอบแซบคนที่ถูกใจ ออกไปข้างนอกเรามีผู้เฒ่ามาจีบ40ขึ้นไปมาจีบไม่เอาค่ะ เกิน30แล้วไม่เอาบนวางงามเด้คือออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วอ่ะยังจะไปเอาคนแก่อยู่กลับมาซี่ผัวที่บ้านดีกว่า เพราะว่าเฮาก็มีผัวเฒ่าอยู่แล้วเห็นบ่ออกไปเที่ยวทั้งที่ยังสิไปสีผู้เฒ่าอีกอยู่โอ้ยบ่ได้จ้ะ <laughs> ข่อยนี่ล่ะผู้นึงบ่เอาออกไปเที่ยวข้างนอกหน้าที่ข่อยต้องเลือกเอาหนุ่มๆหล่อๆคนถูกใจข่อยสเปคข่อยนะ ออกไปเที่ยวแล้วยังจะไปเอาพวก40 35 40อยู่ข่อยเบาเด้อ <laughs> กลับมานอนสี่ผัวอยู่บ้านดีกว่า เพราะว่าผัวเฮาก็เฒ่าบ่แห้งดอกไปเที่ยวแล้วยังจะไปเอาคนเฒ่าอีกเพื่อ แม่นบ่แอบแซบทั้งที่มันก็แอบแซบทั้งที่มันต้องแอบแซบแบบ ใช่ไหมฮารุฮาลา อันนี้ไม่แนะนำให้ใครทำตามนะจ๊ะ เอาที่เราชอบนั่นแหละจ้ะ เอาที่เป็นสเปคเราเนี่ย ยัวไทยนั่นแหละจ้ะ เท่าๆ40 ฮะ40ตัวเขารอกับมี แม่นบ่จ้ะ <laughs> บ่แม่นก็ว่าแม่นโลด เข่าติดมือ พี่น้องแมว เกี่ยวบ่อยาก ติดลงจากติด ที่พูดมาทั้งหมดนะไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะถ้าผัวเราดีอยู่แล้วเราก็ จงดูแลคนที่ดี ที่สุดเพราะว่าแต่กระเทยกับผู้หญิงไม่เหมือนกันไงเข้าใจปะที่เจนนี่ว่าเนี่ยคือชีวิตของกระเทย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงมันก็ทำ แล้วมันดูไม่ค่อย ถ้าจะทำเหมือนเจนนี่ออกแอบแซบอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็ดูไม่ค่อยงามแต่ถ้าเป็นกระเทยมันเป็นเรื่องปกติ เพราะกระเทยส่วนมากเขาเคียวโกะ โปรดใช้วิจารณญาณ <laughs> ในการรับฟังและความเชื่อด้วยนะจ๊ะ อันไหนไม่ดีก็อย่าทำตามนะพี่น้องนะ อันไหนดี อันใดค่อยเฮ็ดดีค่อยเฮ็ดตามค่อย อันใดค่อยเฮ็ดบ่ดีก็บ่ต้องเฮ็ดตามค่อย เพราะข่อยก็บ่เป็นคนดี 100% แปลงร่างเป็นสีชมพู <laughs> ล้มเหลวจ้าภารกิจล้มเหลว ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ ซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า บาย เลิฟยอ